Save ภาพล้อเลียน Save สติกเกอร์ ไปใช้งานยังไงใน Application Mojopop Save สติกเกอร์ ด้วยไฟล์แบบไหน เพื่อที่จะส่งในไลน์ให้เพื่อนๆ คลิปนี้มีคำตอบครับ อี พี ที่ สิบ นี้ เราจะมาดูในเรื่องของการ Save เพื่อนำไปใช้งาน ในแอปของ Mojopop นี้จะประกอบด้วย สอง ส่วนนะครับ คือภาพล้อเลียน และสติกเกอร์หรือว่าตัวการ์ตูนนะครับ ที่เราจะนำไป Save ที่เราจะ Save เพื่อนำไปใช้งาน เข้าแอป Mojopop ครับ จากนั้นก็มาดูในส่วนของเมนู Discover ครับ ด้านล่าง กดเข้าไปนะครับ เพื่อ เราที่จะเลือกหาภาพสวยๆนะครับ หาภาพ เอาภาพนี้แล้วกันนะครับ ภาพนี้แล้วกัน ค้นหา คำอื่นดีกว่า ชอบภาพไหนก็หาดีครับ เดี๋ยวผมเข้าเมนู Search Mojopop แล้วกันครับ จะพิมพ์ค้นหาคำว่านักธุรกิจนะครับ นัก ธุรกิจ แล้วกดค้นหานะครับ รูปแว่นขยายตรงนี้นะครับ กด ปึ๊บน่าเจอละ เลือกเลือกภาพ อ่า ภาพนี้ดีกว่านะครับ อ่า ได้ภาพที่เราต้องการนะครับ มาดู ปุ่มด้านล่างนะครับ มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก ปุ่มนะครับ ปุ่มแรกนะครับ กด Save ได้เลยนะครับ กด Save ภาพก็จะ Save ลงเครื่องเลย ปุ่มที่สองนะครับ เอช ดี นะครับ ลองจิ้มเข้าไปนะครับ เอช ดี อ่า เอช ดี ก็คือภาพก็จะ ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ อ่า เอาใหม่ เอช ดี สิบเก้า บาท แล้วก็เราสามารถซื้อได้นะครับ แต่เราไม่ซื้อ เป็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้น แล้วก็ต่อไป ไลน์ นะครับ เราสามารถกด แชร์ใน ไลน์ ได้นะครับ แต่ว่ามีทริคอยู่นิดนึงครับ พอเราเรากดปุ๊บเนี่ย ต้อง รีบกดว่าเฉพาะครั้งนี้ ไม่อย่างนั้นนะครับ เราก็จะดูโฆษณาฟรีนะครับ เรายังไม่ได้แชร์ไปให้คนอื่นเลย เราจะดูโฆษณาฟรี เราก็ต้องเข้ามากด ไลน์ใหม่แล้วก็แชร์ไปใหม่นะครับ อันนี้เป็นข้อสังเกตที่ผมได้ทำมาครับ ปุ่มต่อไปก็เป็นปุ่มแชร์ใน Facebook แล้วก็ปุ่มตั้งเป็นโปรไฟล์นะครับ สำหรับ กล้องถ่ายรูปนะครับ เห็นไหมครับ กล้องถ่ายรูปตรงนี้ที่เป็นรูปกล้องถ่ายรูปนี้ เดี๋ยวเราลองดูนะครับ สามารถใช้ได้ จะเป็นการนำภาพนี้นะครับ ถูกตัดพื้นหลังออก เพื่อที่จะให้เราไปใส่ที่ไหนก็ได้นะครับ ไปใส่อะไรก็ได้ที่เราถ่ายรูปนะครับ เดี๋ยวเราลองดูนะครับ กดกล้องถ่ายรูป อ่า ผมเตรียมนะครับ กดถ่ายเลยครับ ตรงกลางนี้ กด แพะ ปุ๊บ นี่ครับ นี่ภาพก็จะประมวลผล เราก็สามารถ Save ไว้ได้นะครับ อ่า เติมได้นะครับ มีภาพอื่นๆ ประมาณนี้นะครับ ของเมนูนี้ เมนูกล้องถ่ายรูป ตอนนี้กดออกก่อนนะครับ ครับผม อ่า แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ นี่ อันนี้ขายของของแอปนะครับ Personalized Product ก็สามารถ นำภาพนี้ มาทำเป็นเคสโทรศัพท์ได้ เป็นแมสปิดจมูกได้นะครับ ต้องสั่งเข้าไป ทางแอปนะครับ แล้วก็ตัว Similar Content นะครับ เรากด More สามารถดู ภาพล้อเลียนที่เกี่ยวข้องกับนักธุรกิจได้นะครับ เผื่อเราจะนำไปใช้งานนะครับ ก็สามารถ ดูได้นะครับ กดออกนะครับ กดออก ต่อไปเราจะ มาทำการ โหลดสติกเกอร์กัน โหลดสติกเกอร์กัน การ Save สติกเกอร์นะครับ เราก็เลือกสติกเกอร์ที่ต้องการ เอาอันนี้แล้วกันครับ สติกเกอร์ ปุ๊บ กดเข้าไปนะครับ โอ้โห มี กี่ไอคอน ดูไอคอนนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า มี เก้า ไอคอนนะครับ แต่หลักๆที่เราจะใช้นะครับ ก็มีเพียง สี่ ไอคอนเท่านั้น ก็คือตัว GIF นะครับ นี่ครับ ตัว GIF ตัว เจ พี จี นะครับ แล้วก็ตัว เอ็ม พี โฟร์ แล้วก็ตัว ไลน์ นะครับ คุยทีละตัวนะครับ คุยตัว GIF นี่คือ เรากด GIF ก็จะแปลงเป็นไฟล์ภาพ แอนิเมชัน นะครับ เราสามารถ Save ลงไว้ในเครื่อง และเก็บไว้ส่งไลน์ให้กับเพื่อนๆได้นะครับ ก็จะอยู่ในเครื่องเรา ตัวที่สองเป็นตัวบวกนะครับ เพื่อที่จะแชร์ไปยังแอปอื่นๆนะครับ ตัวที่สามเป็น ไลน์ เราสามารถ กดแชร์เข้าไปใน ไลน์ แล้วก็ ส่งต่อให้กับเพื่อนๆได้เลยนะครับ อันนี้ยังไม่ส่งนะครับ ปึ๊บ ตัวที่สี่ก็เป็น เจ พี จี เป็นภาพนิ่งนะครับ ตัวที่ ห้า ก็เป็น Save เป็น เอ็ม พี โฟร์ นะครับ เป็นวิดีโอเดี๋ยวเราลองมาดูสามตัวหลักนะครับ ก็มีตัว GIF เอ็ม พี โฟร์ และ เจ พี จี แต่ที่หลักๆที่เราจะใช้ก็คือตัว GIF นะครับ แล้วเราเดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างกันว่าเป็นยังไงนะครับ เราสามารถย้ายเปลี่ยนหน้าได้โดยดูแถบด้านซ้ายนะครับ ที่เป็นรูป Top ไฟว์ Avatar ของเรานะครับ กดที่รูปหน้าที่สองครับ แล้วเปลี่ยนกดเป็นที่หนึ่งครับ ก็จะเปลี่ยนได้เห็นไหมครับ อ่าผมจะลอง save ดูนะครับ กดที่ GIF อ่า save เรียบร้อยแล้วปุ๊บเขาก็จะให้ดูโฆษณานะครับ กดปิดต่อไปกด เจ พี จี นะครับปุ๊บเขาก็จะบอกว่า save เรียบร้อยแล้วก็มีให้ดูโฆษณาแล้วกดปิดไปนะครับ แล้วก็ เอ็ม พี โฟร์ นะครับ แล้วกดปุ๊บ save เรียบร้อย เขาจะให้ดูโฆษณาครับ สาม สี่ ห้า ห้า วินาที เรากดปิด จากนั้นเราก็ออกครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราลองไปดูว่าความแตกต่างระหว่างไฟล์ทั้ง สาม แบบนี้เป็นอย่างไรครับ เมื่อเราส่งในไลน์ก็ออกไปเราเข้าเข้าไปในไลน์นะครับอ่าเราก็โหลดเลยครับ ที่เราส่งเมื่อสักครู่นี้ครับหนึ่งสองสามอ่านี่ครับ ภาพนี้นะครับ จะเป็นภาพ GIF นะครับอ่าไฟล์ GIF เจ ไอ เอฟ GIF นะครับ ใช้ส่งในไลน์นะครับ ภาพที่สอง ภาพนี้จะเป็นภาพนิ่ง แล้วก็ภาพที่สามนะครับ ก็จะเป็นวิดีโอนะครับ ส่งมาเป็นวิดีโออย่างนี้ ดังนั้นถ้าเกิดเราโหลดส่งในไลน์ก็ไฟล์ GIF เหมาะสมที่สุดนะครับ ในการใช้ส่งในไลน์นะครับ ก็สรุปนะครับ การทำสติกเกอร์ด้วยแอปพลิเคชัน Mojipop นะครับ ก็สามารถทำได้ง่ายครับ แล้วก็โหลดเป็นสติกเกอร์รูปหน้าตัวเองนะครับ ส่งให้เพื่อนๆได้นะครับ ขอบคุณมากครับ